เพื่อนๆสงสัยเหมือนกับผมไหมครับว่าทำไมช่วงนี้มันร้อนจังเลยวะเนี่ยวันนี้มันจะสิ้นปีแล้วนะมึงมาร้อนอย่างนี้นี่มึงผิดฤดูนะ ชงชาแดกแป๊บอ่ะจริงๆสีมันก็ไม่ค่อยน้ำชาเท่าไหร่นะเนี่ยแต่มันคือน้ำชานะครับท่านผู้ชม ชื่นใจก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมลิครับผมวันนี้นะครับอยู่ในรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับผมรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction คลิปต่างๆที่บนโลกโซเชียลนะครับที่เกี่ยวกับสัตว์ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย หายใจไม่ทันก็ถือซะว่ามาดูคลิปเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมจะได้แบบผ่อนคลายบ้างนะครับชีวิตช่วงนี้มันเครียดนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กดปุ่มติดตามยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากกดให้ด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองขออีกสักทีสิ คลิปแรกมาจากคุณพัสโกวาพัสโกวาเอ่อสักอย่างปัทโทฉลาดแท้สวัสดีครับน้องวัว เขาทำอะไรของเขานะครับเขาเขาเขามุดไงเขาเขามุดเอ้ยจะบอกนะเขาจะงัดขึ้นมาอ้าเอาดิโอ้โหกูเท่อ๋อนี่ไงฉลาดไง โอ้โหบ้านใครมีวัวอย่างงี้นี่คือไอ้เหี้ย easy เลยอ๋อนี่โอ้โหนี่คือเขาเดินเข้าอันนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะฮะโอ้โทษลืมสังเกต โอ้โหแล้วใช้เขาด้วยความอืเอากับเขาสิครับทำไมอะครับผมฉลาดนะครับตอนนี้เด็กผมกินปลาเยอะถ้าวัวกินปลาเยอะมันจะฉลาดปะอู้แต่ใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โหบ้านใครมีวัวแบบนี้นี่คือประหยัดแรงมากนะครับผมที่ขนอยู่นี่น่าจะเป็นเอ่อเอ่อใบเขียวนะฮะอ่ารื่นเริงเสรีเลยนะฮะไม่ใช่นะคนละคนละเขียวกัน คลิปต่อมามาจากคุณดีเจแดรี่โฟลอ่าน้องหมากูอ่านี่ก็ฉลาดเหมือนกันนอนแดกเลยเออเราจะไปนั่งแดกทำไมมันเสียเวลาอะเออนี่กูนอนแดกเลยชิวๆนะครับผมนอนก็ได้นอนแดกก็ได้แดกครับอิ่มท้องแต่แต่แม่งลำบากไอ้ไอ้คนเช็ดเนี่ยนะคือถ้ามึงแดกอย่างนี้แล้วมึงเช็ดให้กูด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ประเสริฐมากนะแต่แต่แต่กูว่าไม่ละฮะเออนะฮะคือเช็ดไม่พอนะฮะกูต้องอาบน้ำมึงด้วยซะมั้งเนี่ยฮะคือความขี้เกียจนี้ เออ คลิปต่อมานะมาจากเพจ Marvel Thailand Fan Page นึกว่าเวนอมอ่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเวนอมเวนอมเหรออะอะไรวะน่ะเฮ้ยตัวอะไร <laughs> เฮ้ยชะนีเลย อ่ะเอาไอ้เหี้ยมาตบกล้องกูเฉยเลยแล้วแล้วคือคลิปไม่มีเสียงโอ้โหนี่น่าจะใส่ซาวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเข้าไปหน่อยนะโอ้โหเวนอมเวนอมเขาหน้าขาวเขาทาแป้งมาแล้วเขาก็มาตบกล้องด้วยโอ้โหดูหน้า หน้าหน้าแม่งเอาเรื่องมากเลยเนี่ยกูจะต่อยมึงอะถ่ายทำไมผมหาแรงจูงใจไม่ได้เลยผมไม่เข้าใจเลยว่าเขาเดินมาจากป่ากว้างใหญ่เขาเดินมาหาเราแล้วเขาก็ตบกล้องเรา เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> คลิปต่อมานะมาจากคุณจอร์จอ่ะถูกป่าว Google นะเราอ่านให้ฉันฟังสิ
Jorge Alberto.
ฮะเดี๋ยวเรามาจากภาษาสเปน
Jorge Alberto.
เฮ้ยมันอ่านอย่างนั้นได้ยังไงวะ
คอเค อัลเบอร์โต
เฮ้ยแต่ละภาษาไม่อ่านไม่เหมือนกันเลยอ่ะ โอ้น้องแมว แดกน้ำโอ้โหดูคลิปพี่นิกมาอยากแดกน้ำบ้างนะฮะอ๋อคลิปนี้มาจาก TikTok ด้วยเนี่ยครับผม อ่ะ อ้าวน้ำหมดว่ะอ่ะหยุดแดกอ่ะ ครับผมเฮ้ยนี่ก็แสนรู้เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยคลิปนี้วันนี้แต่ คลิปนี้แม่งมีแต่สัตว์แสนรู้ทั้งนั้นเลยนะฮะ เนี่ยดูดิเขารู้ว่าเขาจะต้องไปกดน้ำตรงไหนแล้วจะมีน้ำแดกตรงไหนเทคโนโลยีมนุษย์แม่งก้าวไกลไปขนาดไหนนะฮะสัตว์แม่งจะเริ่มฉลาดตามเว้ยเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเห็นแมวแดกน้ำแล้วก็ขอแดกบ้างแล้วกัน คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ news dot com dot au อ่ะอันนี้มาจระเข้กันบ้างโอ้โหวันนี้สัตว์เยอะเหลือเกินครับผมหลายรูปแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาบอกว่าเขาเขาอยากจะปีนไปหาเพื่อนซะหน่อยอืแต่ว่า <laughs> ด้วยความที่กูแม่งเป็นนอนไปหน่อยกูเป็นนอนไปหน่อยแดกเยอะไปหน่อยช่วงนี้ฮะเออลากไก่ไปกินในน้ำไม่ใช่ฮะคนละตัวกันโอ้ผมเห็นถึงความพยายามของเราผมผมอยากจะไปช่วยดันเขามากเลยนะเออแต่ด้วยความปลอดภัยและอะไรหลายๆอย่างนะฮะกูกูคงไปไม่ได้นะฮะถ้าถ้าถ้ากูไปนี่มันมันคงไม่ต้องขึ้นแล้วนะฮะน้ำหนักตัวมันน่าจะเพิ่มมาสักประมาณเก้าสิบโลโอ้จะว่าไปก็น่าสงสารนะฮะรอรอน้ำขึ้นก่อนก็ได้นะรอรอฝนตกให้ระดับน้ำมันขึ้นก่อนนะเออนี่ดูความพยายามของแม่งดิไอ้คำมันนอนเนี่ยเวลาได้ยินครั้งแรกๆนี่ผมก็งงกับแม่เหมือนกันว่าแบบ นอนนอนอะไรที่แรกผมนึกถึงหนอนด้วยซ้ำนะครับผมสรุปพอมันรู้ว่ามันคือ มันก็คือน้องอะแบบโอ้ยน้องน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการเรียกแบบว่าเออเขาเรียกว่าเป็นเอ่อกิริยาขั้นกว่าแบบ good ไป better อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้จากน้องก็กลายเป็นนอนมันดูน่ารักขึ้นจริงๆใช่ไหม คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณมาลกุลน้องนั่นไงน้องกูมาอีกแล้วเนี่ยพูดผิดเขาต้องเรียกว่า นอนอ่ะเรามาดูนอนตัวนี้กันบ้างอ่ะคลิปนี้มาจาก TikTok เฮ้ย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 นอนนอนก้าวร้าวอ่ะนอนโอ้โหมึงหิวมาจากไหนเนี่ย โอ้โหสงสารหมาตัวล่างบ้างไอ้ชิบหายแดกทีนี่แบบอืมกูเห็นมันแดกอย่างนี้แล้วกูอยากจะไปแดกข้าวบ้างเลยเนี่ยคือคือถามจริงมึงได้แดกกี่เม็ดครับ โอ้ดูดิแม่งร่วงหมดเลย โอ้ตายแล้ว ตายแล้วไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าไอ้ที่ร่วงๆอยู่ข้างล่างตะแกรงเนี่ยมาจากไหนนะฮะมาจากมึงเนี่ยแหละครับผมดูจากทรงสวดเนี่ยเขาน่าจะหิวมากๆนะฮะหรืออาจจะกำลังดีดอะไรบางอย่างหรือเปล่าเออได้รับสารเคมี อ๋อเสียง background ไอ้เหี้ยมันเหมือนเสียงพ่นควันนะแต่ไม่น่าจะใช่ยากันยุงนะผมว่าน่าจะ ใบเขียวน่าละดีจังเลยนอน อ่าคราวนี้เรามาน้องแมวบ้างเฮ้ยอะไรวะน่ะอุ้ยหมา อะไรอ่ะเอางงเออดิดอะอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันเดี๋ยวกูขอแปลใหม่อ่าหมาวิ่งมาเอาแมวตกใจเฮ้ยเฮ้ยวัดอะไรวะเฮ้ยมัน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 วิ่งบนน้ำอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกูตื่นเต้นมากโอ้โหมันมันเป็นน้ำตื้นๆไหมล่ะเพื่อนเออแต่แต่แต่ด้วยความแมวนะเออมันมันไม่รู้เนี่ยดูหน้ามันชัดเจนมากเลยว่างงเนี่ยเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยมีการหมอบด้วยเหี้ยมันจะมาโจมตีกูบอกว่าไอ้สัตว์เนี่ยสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่อ่าลงมือทำอ่ะเออเนี่ยนอนนอนลงลงไปวิ่งเลยแต่ปกติแมวมันกลัวน้ำเปล่าวะหรือมันเป็นแค่บางตัวผมเคยเห็นคลิปบางอันที่แบบแมวโดนน้ำหน่อยแล้วมันสะดุ้งเลยนะ ภาพต่อมานะฮะมาจากคุณเดนนิสห้ามตดใน Apple Store ที่ที่ที่สามลูกร้อยอะไรงั้นน่ะล่ะมือนี้เล่นมุกไม่ดูเวลาเลยลิกเอ้ยเพราะว่าพวกเขา ไม่มีหน้าต่าง อ๋อ โอเคโอเคกูเข้าใจแล้วคือห้ามตดใน Apple Store เพราะว่าพวกเขาไม่มีหน้าต่างซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Windows นะครับที่มันคือระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วเขาก็มีการ เฮียกวนตีนว่ะคือพวก product ของ Apple เนี่ยเขาไม่ใช้ Windows ไงเออเขาใช้เป็นพวก iOS พวกอะไรพวกเนี้ยเออ และคือหมากูคือทำหน้าแบบ มันมันดูไม่ค่อยสอดคล้องกับมุกไงไม่รู้คือหน้ามันแบบเวอร์เวอร์แบบเวอร์เวอร์แบบเวอร์เวอร์ ป้าผมว่าเราจบคลิปดีกว่านะครับรู้สึกวันนี้แม่งจะร้อนมากเลยนี่กูปรับแอร์ยี่สิบสามมาเนี่ยแอร์กูพังวะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็คิดเห็นยังไงคลิปนี้นะครับดูล่าลมดีขึ้นไหมนะครับผ่อนคลายขึ้นหรือเปล่านะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาซึ่งก็อย่างที่ผมทำในทุกๆคลิปนะครับใครที่อยากไปดูตัว original นะครับที่ผมเอามา react ตรงนี้เนี่ยทุกอย่างอยู่ด้านใต้เลยนะครับก็กดคลิกเข้าไปดูกันได้ถ้าชอบอันไหนเป็นพิเศษเนาะก็ถ้าชอบอันไหนเป็นพิเศษก็มาแบ่งปันพูดคุยกันได้ก็นั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เจอในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ